ZENSEI_Auto สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับกันชน HAMER นะครับ ลูกค้าคันนี้แจ้งว่าพอเจอเบนซ์เหลืองแล้วอยากเปลี่ยนกันชนหน้าทันทีนะครับ เรามาดูกันว่าขั้นตอนการติดตั้งเป็นอย่างไร เดี๋ยวมีช่างกำลังติดตั้งเชิญทางนี้ครับ อันนี้เป็นกันชน HAMER สำหรับ Ford Ranger นะครับลูกค้าแจ้งว่าพอเห็นคลิปเบนซ์เหลืองปุ๊บขอเปลี่ยนกันชนหน้าทันที ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้ารถลูกค้ามีเซ็นเซอร์มาก็จะมีเว้าดูเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ติดตั้งโดยช่างผู้ชำนาญนะครับ ติดมาแล้วเกือบ100 คันนะครับกันชนตัวนี้ไม่ต้องห่วง เข้ารูปแน่นอน
Get low when the whistle go.